เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเอง KCB Channel ครับ วันนี้ก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Fall of Hell นะครับ เป็น map ที่รวม map Tower of Hell กับ The Dropper นะครับผมก็ได้ Fall of Hell เข้ามานะครับผมสำหรับใครที่รู้นะครับว่า The Dropper คืออะไรนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมแบบกระโดดลงไปหลบ กระโดดลงไปข้างล่างแล้วก็หลบสิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วแบบนี้มันไม่ได้ง่ายๆนะครับมันยากเลยนะครับ ยากเหมือน Tower of Hell ก็เลยเติม Fall of Hell เข้าไปด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาลองเล่นดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไป กดเริ่มเกมเลยนะครับผม นะครับวันนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ มีเวลาเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็มีโอ้เสียงเพลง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  เสียงเพลงมันเบาเสียงได้มันเบาเสียงได้นี่ปิดเสียงนะครับผม นี่ครับผมก็มีเวลานะครับผม มีเวลาแล้วก็มี game pass นะครับเป็นหางนะครับผมเราไม่ซื้อนะอะไรเนี่ย เริ่มมาก็ตายเลยทุกคน สุดยอด นะครับผม ต้องหาจังหวะโอเคตอนนี้แหละ อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ตายเลยตายเลยทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครั้งแรกครั้งแรกไม่เป็นไรหรอก โอเค เราตรงมาทุกคน เราต้องถึงที่สุดให้ได้เลย เอาใหม่นะเอาใหม่นะ อะไรเนี่ยเอาใหม่นะเอ้ยผ่านเฉยอ้าวตายตายทุกคน แบบนี้ก็ ผมว่ามันปานกลางนะ ผมเกลียดด่านนี้มากเลยมันต้อง จะจบแล้วนี่หว่าไม่เป็นไร ลงไปเรื่อยๆเลยโอเค โอเคดีใหม่แล้วนะครับผม อะไรเนี่ย อ๋อมาหานี่กัน เห็นคนอื่นทำก็ทำตามเข้าไปนะ โอ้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  เขารู้เหรอ เขารู้เขารู้นะเขารู้ รู้ปูนี้ โอเคเฮ้ยง่าย นี่ง่ายทุกคนง่ายง่ายง่าย สีแบบประเทศไทยเลย เฮ้ย ง่ายนี้แล้ว ผมผ่านมาได้แน่ๆ เอาผ่านเฉยเฮ้ย โอเคทุกคน ครับ เฮ้ยผ่านทุกคนผ่านครับเนี่ยไอ้หาโอ้อะไรวะ เนี่ยแค่ถึงแล้วทุกคนเห็นไหมเนี่ย แต่อันนี้ง่ายนะทุกคนอันนี้ง่ายจริง มันจะมี skill ให้ up อะไรด้วยนะผมตอนนั้นผมยังไม่ได้อัด ผมก็ up อะไรมั่วซั่ว up ไม่เป็นอันนะ ใช้คำนี้ดีกว่าทุกคน up ไม่เป็น แล้วว่ามันง่ายมากเลย สำหรับบางคนนะ มันง่ายบางด่านนะทุกคนว่าแบบมันจะมีด่านยากๆอยู่อันนึงอ่ะ ผมเคยเล่นแล้วแบบมันยากมากเลย ถ้าใครแบบได้ยินเสียงมันเหมือนผมกำลังตื่นนอนแบบเสียงมันเบาๆครับนั่นแหละผมเพิ่งตื่นอ่ะ เนี่ย ครับ โอเคโอเค น่า ต้องหาแบบมองลงมาเนี่ยมันเสี่ยงดวงกันตรงนี้เมื่อกี้เลย นะทุกคน แต่มันง่ายหมดเลย มันต้องเสี่ยงดวงไอ้ตรงเมื่อกี้ว่าเราจะรอดหรือไม่รอดนะทุกคน โอเค โอ๊ย จะเป็นเฮลแม่งเลย <laughs> เฮลนี่เฮลนี่ โมเดลเป็นเฮล เดี๋ยวปรับอะไรของกูเนี่ย เป็นนรกเลยเหรอ โอเค เมื่อกี้เราเกือบตายแล้ว เกือบตายเหมือนกัน เกือบตาย เกือบตายคือเกือบตาย เกือบตาย มันโดนเปลี่ยนโมเดลเหรอ เลือก normal ดีกว่าทุกคน normal เนาะ แล้วเราแบบไม่ได้เก่งอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้กากอะไรมากนะ ผมว่าเราเลือก normal ดีกว่า กลับมาครับ มากันเลย ลงโดดลงไปเลยครับทุกคน ปา ทางเดิมๆนะครับ easy นะบอกเลย เอ้า ตาย หน้าแบบแซสมากเลย เอามาหน่อยครับ เอามาได้ นะครับ ผมจะเล่นแบบจริงจังแล้ว ไม่ไหวแล้ว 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 โอเค มันรู้สึกหล่นช้ายังไงไม่รู้อะ แปลกๆแฮะ เฮ้ย ลืม มาเล่นท่าสักหน่อย โอ้ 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 my god เกือบโดนแล้ว นี่ครับ ง่ายอยู่นะ ง่ายอยู่นะ พอปรับดีเทลแบบ normal น่าจะง่ายขึ้นเยอะอยู่ เวลาคูณ2แล้วประมาณเหลืออีก1นาทีกว่าๆนะครับผม โอ้ What the fuck โอเค โอเค โอ้ย มากันเลยนะครับผม เนื้อที่ผมไม่หัวร้อนนะ นี่ก็ Tower of Hell ที่แบบผมหัวร้อนจัดๆเลย ไอ้แบบนั่นนะทุกคน Tower of Hell อ่ะ แบบเล่นทีไรหัวร้อนทุกทีอ่ะ โอ้ตายแล้วนี้ตลอดเลยแม่ง ไม่เป็นไรนะครับ เราทำใหม่ได้ เพราะเราคือเทพเจ้านะครับ หรือว่า God Jesus เอา easy แม่งเลย easy easy เออ easy easy นี่ easy เออเอา easy เลย นี่เอาง่ายขึ้นเยอะเลย ปรับ detail แบบ easy นะทุกคน ปรับแบบโมเดลให้มัน easy ขึ้นนะ เราจะได้แบบ number one in the world นะ แต่ผมไม่ได้ number one หรอก นี่มันดูง่ายขึ้นเยอะเลย ไปเลยนะทุกคนโอ้ยเหลือเวลาอีก30กว่าวิ เพราะมีคูณ2แล้วทุกคน โอเคมันง่ายมันง่ายมันง่าย ตอนแรกผมปรับแบบ hell ไงทุกคน ปรับแบบ hell มันก็เลยยากโอเคถ้าโดนขอบก็ตายนะครับขอบสีม่วงๆนี้นะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อลบลบลบ ใช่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 ว่าแล้วมันแปลก อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ย number one นะครับเพราะว่าผมปรับแบบ easy นะ ผมลงไปอีกใหม่นะครับผมเอาเฮ้ยมัน remap ช้าจังวะแม่ง มาผมต่ออีกสักด่านนะครับอีกสักด่านนะครับ ดูกันว่าภารกิจจะสำเร็จไหม เก็บไปทำปกคลิปแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวลงมาเลยสบายๆนะครับเพราะว่าเราแบบเป็นจำนวนเพราะว่าเราแบบเล่นแบบเก่งแล้วนะ มันไม่ได้เล่นเก่งหรอกปรับโหมด easy อ่ะ ใครก็ผ่านได้ มี skill ด้วยนะทุกคนให้เราอัพ protection อ๋อ protection for one hit เอานี่ดีกว่า แบบ มาโดนอะไรอ่ะมันจะป้องกันนะครับทุกคน ไป เราไปตามเพื่อนเลยครับว่าผมกับเพื่อนใครจะตายก่อนกัน เสียงเป็นไรวะเอาช่างมันเถอะ ผม เอาชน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 ไม่ตายเชย อ๋อน่าจะมีแบบ skill เหมือนเรามั้ง มันหล่นช้าจังอะเฮ้ย ทุกคนว่ามันแบบมันช้าแปลกๆไม่ค่อยชอบเลย แบบเร็วๆอะ ว่าคูณ 1.5 ครับมันมีคนซื้ออ่ะ คูณ 2แล้ว ผมไม่ผมลงมาแบบ ไม่ผมจะอันนั้นเองเลยนะเนี่ยอย่าผมมัวแต่คุยอะไรวะชวนคุยเนี่ยไม่ชวนคุยเนี่ย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเออ นี่ไงมี protection นะครับ protection ไม่ใช่ protection แปลว่ามันใช้ได้ดีเนอะผมก็ไปอัพอะไรไม่รู้ตอนแรกๆมันให้มาอยู่นะมันให้มาต้อง8อันนะผมอัพ ไม่อัพ protection ไม่อัพอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมต้องถึงข้างล่างให้ได้ 2.5 แล้วทุกคน2 นาทีกว่าๆมันลงช้าเกินไปว่ะ ยาวไปครับยาวไป ปล่อยไว้แบบนี้แหละ ขนาดนี้ไม่เคยเห็นเลยวะ อะไรวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยไม่ได้ดู เฮ้ยผมเมื่อกี้ผมกำลังอยู่ว่าด่านนี้ด่านอะไรวะ คือแบบงงมาก นะ ตายแล้วตายที่ง่ายๆแบบรู้สึกสมเพชตัวเองแม่ง ปับ ปับวันนี้ นี่ เพราะเรามัน no one no god นะ ลงไปเลยลงไปเลย ไปเลยลงไปเลย ทุกคนคิดว่าผมทำเสื้อ JKCB ขายดีไหม ถ้าทุกคนอยากให้ผมขายคอมเมนต์มาเลยนะครับผม ก็อยากให้ผมเล่นแบบอะไรคอมเมนต์มาเลย นะครับผมเพราะนี่มันน่าจะช่วงท้ายของ คลิปแล้วมั้งเพราะว่าเวลาจะหมดแล้ว เฮ้ยเสียงเป็นไรวะเฮ้ย แฮมแฮมแฮมโอเคกลับมาปกติแล้ว อย่าเพิ่งหมดสีเฮ้ยขอถึงสีขาวก่อนแม่ง เอาเฮ้ยลืมดู โอเคเดี๋ยวให้มันโดนนะทุกคน easy แล้วตอนนี้ easy แล้ว easy แล้วน่าไม่ถึงอ่ะ เอาละครับเดี๋ยว ขอ เอาละครับคลิปนี้จะขอจบไปเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับ โอเค